สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่มองหารถแทรกเตอร์รุ่นใหญ่นะคะ รถแทรกเตอร์รุ่น M นะคะ จะมีเป็น M7040 นะคะ2คัน 2 รายการนะคะ M70 รถปี 67 คันนี้ไม่ใช้งาน 280 ชั่วโมงนะคะ 870,000 บาท ดาวน์ 200,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ตรวจเช็คพร้อมใช้ แล้วก็จะมีอีกคันนะคะ คันที่อยู่ตรงกลางตัวนี้ M7040 รถปี 67 นะคะ ผ่านการใช้งานที่ 400 ชั่วโมงนะคะ ราคา 870,000 บาท ดาวน์เริ่มต้นที่ 200,000 บาทเช่นกันนะคะ สวยๆ เดิมๆ ทั้ง 2 คันนะคะ ลูกค้า ถ้ารับไปไม่ต้องเก็บงานเยอะ แล้วก็คุณภาพเทียบเคียงรถใหม่เลยนะคะ ราคาอาจจะตึงนิดนึง เพราะว่ารถเป็นรถที่คัดเกรดพิเศษมานะคะ ลูกค้า M7040 นะคะ คัดมาพิเศษ 2 คัน 2 รายการนะคะ ใครที่อยากจับจองเป็นเจ้าของรีบเข้ามาชมได้เลยที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ แล้วก็จะมีรถแทรกเตอร์รุ่นใหญ่ดาวน้อย ซึ่งใช้อุปกรณ์ตัวเดียวกันกับ M70 ได้ ตัวนี้นะคะ MU5702 รถปี 65 ไมล์ใช้งาน 2,000 ชั่วโมงค่ะ ราคา 675,000 บาทนะคะ 675,000 บาท ดาวน์เริ่มต้นที่ 0 บาท หรือว่าฟรีดาวน์นั่นเองนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นตรวจเช็คพร้อมใช้งานยางใหม่ 4 เส้นค่ะ MU5702 ฟรีดาวน์นะคะ M7040 ดาวน์ 200,000 บาทนะคะ ถ้าไหนสนใจรุ่นไหนคันไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ โทร 0942640798 ค่ะ 0858529515 ค่ะ 0652821688 0628622175 ค่ะ